สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเหรียญถูกต้อง เพื่อนๆส่งมาขายกันนะครับ เยอะแยะเลยครับ ส่งมาขายกันเยอะแยะเลย ดูกันสิครับ ตรงนี้ อยากขายกดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆ อยากซื้อกดสองนะครับ เขียนมาว่าเท่าไหร่เอ่ย ตรงนี้ เขียนยอดเงินมาว่า สี่ร้อยสาม บาทนะครับ เพื่อนๆเขียนมาว่า สี่ร้อยสาม บาท เราก็มาดูกัน นี่เสร็จไปแล้วนะครับ คิดตังค์เสร็จแล้ว มุมนี้คิดตังค์เสร็จแล้ว ใช่ สี่ร้อยสาม บาท โอ้ย ใหญ่ปน ใหญ่ปน ครับ สอง สี่ หก แปด สิบ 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 สี่ร้อยแล้วนะครับ สี่ร้อยไม่ใช่สามบาทนะครับ เพื่อน สี่ร้อยสามสิบบาทครับ เขียนเลขสลับนะครับ เพื่อนๆทำรายการมาใช้ได้เลยนะครับ ถุงนี้ สี่ร้อยสามสิบ นะครับ ไม่ใช่ สี่ร้อยสาม บาทนะครับ ทำรายการมาอาจจะเขียนสลับจริงไม่ใช่ สี่ร้อยสาม บาท แต่เป็น สี่ร้อยสามสิบ นะครับ ตรงนี้นะครับ เขียนต่อไปเลยนะครับ หนึ่ง บาท วาระนะครับ ตรงนี้ก็คือ สี่สิบสาม เหรียญนะครับ เหรียญละ สิบ บาทนะครับ ได้ สี่ร้อยสามสิบ หนึ่ง บาท วาระนะครับ โอเคครับ แกะไปทั้งหมด หนึ่ง ถุง สอง ถุง สาม ถุง สี่ ถุงแล้วนะครับ หนึ่ง ถุง สอง ถุง สาม ถุง เอ๊ะ แล้วถุงไหนนะครับ แกะไปแล้ว หนึ่ง บาท เหรียญละสี่ถูกต้อง เหรียญหนึ่งบาทวาระ สิบ เหรียญถุงไหนนะครับ เมื่อกี้ นับแล้ว อ๋อ นี่ไงครับ นับแล้วครับ สิบ เหรียญ สอง สี่ หก แปด สิบ เหรียญถูกต้องครับ ถุงนี้ก็คือนับแล้วนะครับ มาดูกันครับเหรียญวาระ เพื่อนๆส่งหนึ่งบาทวาระเข้ามาเยอะเลยนะครับ เขียนมาถูกต้องไหมนะครับตรงนี้ โอเค ตรงนี้สิบเหรียญนะครับ สิบเหรียญก็คือหนึ่งร้อยบาทนั่นเอง โอเค สอง สี่ หก แปด สิบนะครับ ถูกต้องนะครับ แกะไปแล้วสี่ถุงนะครับ เก็บตัวไว้ เก็บตัวไว้ เดี๋ยวมาดูถัดไปเลยนะครับเพื่อนๆ ขอเหรียญใหม่ที่สุดได้ไหมนะครับ ได้ครับยินดีครับ เหรียญใหม่ที่สุดนะครับ ซื้อมาสิบบาทนะครับ เพื่อนขายยี่สิบบาทนะครับ แต่ขั้นตอนการติดต่อเพื่อนๆต้องเข้าไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ at SaveCoin นะครับ ติดซื้อมาสิบบาทนะครับ ใหม่เก่านี่ก็คือไม่ได้เลือก นะครับ แล้วก็ขายออกที่ยี่สิบบาทนะครับ นี่ครับ ขอเหรียญใหม่สุดได้ครับ ยังอยู่ที่เหรียญหนึ่งบาทวาระนะครับ ก็คือคิดเสร็จไปแล้วสี่ถุงนะครับ ก็คือหนึ่งถุง สองถุง สามถุง สี่ถุงนะครับ เพื่อนๆเก่งมากนะครับ คือศึกษาราคามาดีนะครับ ศึกษาราคามาดี แล้วก็ยอมรับนะครับ แต่ว่าช่องทางการติดต่อสิครับ ปัญหาก็คือเพื่อนๆต้องแอด ไอ ดี ไลน์ at SaveCoin ครับ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยว เดี๋ยวตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ท้ายคลิปเดี๋ยวจะบอก ไอ ดี ไลน์ ให้เพื่อนๆจะได้เข้ามาติดต่อได้นะครับ นี่มุมนี้ต่อครับ ขยับมามุมนี้ต่อ โอเค เพื่อนๆเขียนมากี่เหรียญนะครับ หนึ่งบาทวาระ สามสิบหกเหรียญนะครับ สามสิบหกเหรียญมานับกันนะครับ อันนี้ไม่ถือว่าเป็นวาระนะครับเพื่อนๆ โอเค อันนี้แค่สามบาท เหรียญละสามบาทขายห้า ซื้อมาสาม ขายห้านะครับ ยกไปก่อน อันนี้ไม่ใช่วาระครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด วาระนะครับเพื่อนๆ ก็คือไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเขียนไปก่อน เราเขียนไปก่อนนะครับ ยี่สิบแปด คูณสิบ ไปก่อนนะครับ ยี่สิบแปด คูณสิบ บาทไปก่อน ยี่สิบแปด นะครับ ลายมือไม่สวย ยี่สิบแปด คูณด้วยสิบ นะครับ นับไปเลยนะครับ สอง สี่ หก แปด ถูกต้องครบ ครบ สามสิบหก เหรียญนะครับ ครบตามจำนวนคือ สามสิบหก เหรียญ แต่ว่าจะเป็นเหรียญธรรมดานะครับ แปด เหรียญนะครับ คูณด้วย สาม บาท โอเค ถุงนี้รีบมาทำเงินให้เพื่อนๆก่อนนะครับ ถุงนี้แยกเป็นสองบรรทัดนะครับ แยกเป็นสองบรรทัด ก็คือ ยี่สิบแปด เหรียญ หนึ่ง บาทวาระ หนึ่ง บาทวาระนะครับ เหรียญละ สิบ บาทนะครับ สองร้อยแปดสิบ ต่อไปก็ได้มาอีก แปด เหรียญ เหรียญเรือนะครับ หนึ่ง บาทนะครับ หนึ่ง บาทเท่านี้จะเป็น สองห้าสองศูนย์ นั่นเองนะครับ รับมา สาม บาท ขาย ห้า บาทนะครับ สาม แปด สาม ยี่สิบสี่ โอเค เหลืออีกแค่สี่ถุงสุดท้ายแล้วนะครับ เหลือแค่สี่ถุงสุดท้ายแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆกดแชร์นะครับ ฝากเพื่อนๆกดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ อยากซื้อกดหนึ่งนะครับ อยากขายกดสองนะครับ เพื่อนๆที่อยู่นะครับ กดถูกใจให้ตีด้วยนะครับ อ่ะ มาดูกัน เหรียญนี้นะครับ ห้าบาท ห้าบาท ห้าบาทนะครับ เหรียญวาระนะครับ สี่เหรียญ ห้าบาท วาระนะครับ รับซื้อมาเหรียญละสิบบาทนะครับ เหรียญห้าบาท รับซื้อสิบบาทนะครับ สา เอ่อ ห้าเหรียญก็ เดี๋ยวได้กี่เหรียญ กี่เหรียญ สี่เหรียญครับ เนี่ย สี่เหรียญ สี่เหรียญนะครับ เขียนผิด สี่เหรียญ เหรียญละสิบบาทนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นสี่สิบบาท โอเค ตั้งไว้เลย แล้วก็เหลือแค่สี่ถุง สามถุงสุดท้ายนะครับ เขียนมากี่เหรียญครับ เขียนมาเก้าเหรียญนะครับ สอง สี่ หก อ๋อ หกเหรียญครับ เตรียมหมุนกลับด้านไป หกเหรียญนะครับเพื่อนๆ หกเหรียญนะครับ ห้าบาท วาระนะครับ ซื้อมาสิบบาทนะครับเพื่อนๆ ห้าบาทซื้อมาสิบบาทนะครับ ขายต่อสามสิบครับ ต่อไปนะครับ เขียนมานะครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเหรียญ เอ๊ะ ถึงไหมนะ เอ๊ะ ดูบางๆไปนะครับ ดูบางๆไปดูสิ กี่เหรียญเอ่ย น่าจะสิบเจ็ดเหรียญนะครับ ไม่ ไม่น่าจะเป็นหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเหรียญนะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก แล้วก็สิบเจ็ดเหรียญครับเพื่อนๆ นะครับ ไม่ใช่ร้อยสิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดเหรียญนะครับ สิบเจ็ดเหรียญนะครับ ห้าบาทนะครับ วาระนะครับ รับมาสิบบาทขายสามสิบนะครับเพื่อนๆ หกสิบ ร้อยเจ็ดสิบบาท โอเค เอาไปเลยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ถุงสุดท้ายเลยเหรียญห้าบาทพญาครุฑนะครับเพื่อนสองสี่หกแปดสิบเหรียญครับ สองสี่หกแปดสิบเหรียญครับ ห้าบาทนะครับ นี่ก็คือสองห้าสองสองแล้วกันนะครับ สองห้าสองศูนย์ถึงสอง ได้มานะครับ เหรียญละสิบห้าบาทนะครับ แต่ขายต่อที่สามสิบบาทครับเพื่อนๆ ร้อยห้าสิบนะครับ มารวมเงินกันดูสิครับ ได้ไปสักกี่บาท จะ ใช้เครื่องคิดเลข มาดูนะครับได้เท่าไหร่นะครับ หนึ่งพันหกร้อยกับอีกสี่บาทครับ เดี๋ยวจะจิ้มอีกทีครับ สี่สิบบาทนะครับ บวกด้วยหนึ่งร้อยบาท บวกด้วยสามร้อยสิบบาท บวกด้วยสี่ร้อยสามสิบ บวกด้วยสองร้อยแปดสิบบาท บวกด้วยยี่สิบสี่ บวกด้วยสี่สิบ บวกด้วยหกสิบ บวกด้วยร้อยเจ็ดสิบ บวกด้วยร้อยห้าสิบ ได้ทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย กับอีกสี่บาทครับ เดี๋ยวดำเนินการโอนให้เพื่อนๆเลยนะครับ อันนี้ก็หาก่อนว่าเพื่อนท่านไหนนะครับ สั่งส่งของนะครับ พี่จะขายหรือเปล่าครับ ขายด้วยนะครับ นี่คือราคาที่ตีรับซื้อมาทั้งหมด นี่คือราคาที่รับซื้อนะครับ เหมือนซื้อมาอย่างเงี้ยครับ พวกนี้รับมารับมาสิบบาท ถูกต้องนะครับ พวกนี้คือรับมาสิบบาทก็ขายออกยี่สิบบาทครับเพื่อนๆ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้สั่งได้นะครับ เพราะว่าสั่งทาง TikTok นี่ตียังทำไม่เป็นนะครับ วิธีการที่ให้เพื่อนสั่งเข้ามานะครับ ก็จะเขียน อย่างไรดี เขียนเอาตรงนี้ก่อนนะครับ at sign นะครับ at sign แล้วนะครับ SaveCoin ตัวเลขหมดเลยนะครับ SaveCoin แค่นั้นแหละครับ เพื่อนๆก็สั่งของเข้ามาได้เลยนะครับ โอเค ขายนะครับ ขาย แต่ว่าเพื่อนๆต้องเข้า ไอ ดี ไลน์ ให้ได้ แอด SaveCoin นะครับ ทักเข้ามาก็ขายทันทีครับ แต่ว่าก่อนจะขายได้ก็คือต้องชำระเงินให้เพื่อนๆก่อนนะครับ ที่ต้องจ่ายเงิน หนึ่งพันหกร้อยสี่ บาทให้กับเจ้าของสินค้าก่อน แต่กำลังหาก่อนนะครับ ส่งกันเข้ามาเยอะเลยนะครับ ค้นหาจากรายชื่อก่อน ราคาร้านติก็ตรงไปตรงมาแบบนี้นะครับ ซื้อเท่าไหร่ขายเท่าไหร่บอกหมดเลยนะครับ สนใจซื้อก็กดหนึ่งนะครับ หาก่อนสิ ใครส่งมาขายกันเอ่ย กดถูกใจได้นะครับเพื่อนๆ กดถูกใจได้นะครับ
ก็ไลฟ์เหรอ
ไลฟ์สดอยู่
คลิปฉันก็แตะล้าน
ขอบคุณมากๆครับ มีการกดถูกใจเข้ามาแล้วถึงหนึ่งครั้งด้วยกันนะครับ หนึ่งครั้งถ้วนๆเลยนะครับ ดีใจมากๆเลยครับ เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ เพื่อนๆกดถูกใจเข้ามาหนึ่งครั้ง ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณเพื่อนนะคลิปกำลังจะแตะล้านวิวนะคะ
ครั้งแรกเลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ เพื่อนๆที่กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจนะครับ อ๋อ กดสองครั้งนะครับ <laughs> ขอบคุณมากๆครับ ดีใจสุดๆเลยครับ เพื่อนๆกดถูกใจให้สองครั้งแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขึ้นแล้วนะครับ สองครั้งแล้วนะครับ เพื่อนๆกดถูกใจให้สองครั้งนะครับ ตอนนี้ปัญหาเดียวคือเดี๋ยวต้องหาลูกค้าที่ส่งมาขายให้พบนะครับ จะโทรไปป่านนี้ก็เที่ยงคืนแล้วก็เกรงใจอยู่นะครับ ทำอย่างไรดีนะครับเนี่ย กว่าจะว่างแกะของนะครับ ก็ปาไปเที่ยงคืนพอดีเลย อืม ต้องหา ต้องหาเพราะเพื่อนๆอ่ะให้ ให้เลขที่บัญชีมาแล้ว เพียงแต่ว่าต้องบอกให้เพื่อนๆ เพื่อนๆก็รู้ราคาดีด้วยนะครับ เพราะว่าเขียนราคากำกับมาหมดแล้วด้วย ว่าเราโอนไปเลยดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเรา เรา เราโทรไปตอนเที่ยงคืนก็คงไม่เหมาะสมนะครับ มาถึงสองครั้งเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เพื่อนๆกดถูกใจเข้ามานะครับ โอเค เมื่อวันนี้ใครส่งมาขายกัน ใครส่งมาขายกัน ยังหาไม่เจอนะครับ ถ้าเตือนตีจ่ายเสร็จก็แปลว่าสามารถขายได้นะครับ เอาละครับ โอนเลยดีกว่าครับ เพราะเพื่อนๆก็รู้ราคาดีอยู่แล้วนะครับ กดถูกใจเข้ามาสองครั้งแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆครับ เจอแล้วครับ เจอแล้ว ต้องคนนี้แน่ๆเลย ส่งมาขายกัน ใช่แน่ๆครับ ใช่แน่ๆ เอ๊ะ ไม่ใช่ครับ นี่นานแล้วครับ นี่นะครับ เพื่อนๆส่งมาขายกันนะครับ เพื่อนๆส่งมาขายกันนะครับ ไม่ใช่ครับ อันนี้ส่งมาขายนานละ
ได้อยู่ไหมนี่
ไลฟ์อยู่ ไลฟ์อยู่ กดถูกใจสองครั้งแล้วด้วยน่ะ
โอ้ยค่ำเกินแล้วจังว่าพอแล้วมั้ง
แต่ว่าลูกค้าเขารู้ราคาดีอยู่นะ เขาเขียนราคากำกับมาแล้วก็โอนเลยดีกว่า เที่ยงคืนแล้วจะไปโทรรบกวนเขาก็ไม่ดีใช่ไหม
ก็ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เช้าก็ได้ตีเพื่อความชัวร์
แต่ เนาะ
เออเราไม่ได้แบบจะนั่นเทียก็โน้ตไว้แล้วกันว่าของคนนี้ของยอดเขาก็สรุปยอดไปให้เขาก่อนในช่องแชทแล้วก็
ใช่ใช่มันต้องสรุปยอดให้เขาก่อนในช่องแชทไง
แล้ว เออแล้วก็แปะไว้ก่อนไง
ใช่ใช่
เออรู้สึกว่าไลฟ์ก็ตกลงนะรู้สึกว่า ห้องฉันล้ำมากชัดมาก แบบแคปลูกค้าแอบคุยแคปจอมาให้แบบ ชัดล้ำมากถือว่าแบบ
โอเค ถ่ายรูปดีกว่า ถ่ายรูปเก็บไว้แล้วก็พรุ่งนี้โอนตังค์ให้ลูกค้าดีกว่าเที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวไปโทรเขาเขา
ฉันเปลี่ยนชื่อ
เขาหาว่า
ฉันทำชื่อเพจเป็นรูปหน้าตัวเองแล้วนะ
อ่าฮะ
เป็นรูปเนี้ยตี นี่
อืมดีดี ยังไม่ดีเท่าไหร่
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันเนียนไปไหม
ก็ธรรมดาแหละ
ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ กดถูกใจกันเข้ามาถึงสองครั้งนะครับ เพื่อนๆส่งมาขายกันตามนี้เลยนะครับ แต่ยังหาเจ้าของ เจ้าของไลน์ไม่ได้นะครับ เพราะว่าติต้องจ่ายเงินผ่านไลน์นะครับ ว่าเอ๊ะ คนไหนนะครับ ส่งมาขายกำลังค้นหารายชื่ออยู่นะครับ โอเค กำลังหาอยู่ เดี๋ยวถามใน TikTok ดีกว่านะครับ ถามใน TikTok ก่อนดีกว่านะครับ
ตีบอกว่า แต่ข้างในคำว่ารั่ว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 เลย อืม
โอเค เอากันอย่างนี้นะครับ ถ่ายแล้วนะครับ เดี๋ยวตีลงใน TikTok นะครับเพื่อนๆ ส่วนเพื่อนๆนะครับ ถ้าอยากจะซื้อของชิ้นนี้นะครับ ก็เข้า ไอ ดี ไลน์ แอท SaveCoin มาได้เลยนะครับ